ยกมือ 10 นิ้ว หว่างคิ้วเกศา อะหัง วันตา เอาอาปี้น้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนครับผม ครับ สงกรานต์ก็ผ่านไปเนาะครับเนาะ ครับ แล้ววันนี้ครับ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นวันปากปี๋เนาะครับเนาะ วันปากปี๋ก็คือหลังวันพญาวัน 1 วันนะครับ ครับ แล้วเปิ้นก็จะนิยมกั๋นเนาะ ตางภาคเหนือล้านนานะครับ เปิ้นก็จะกิ๋นกั๋นแก๋งมะนุนกั๋นนะครับ นะครับ แก๋งมะนุนหรือว่าแลกกับต๋ำมะนุนนะครับ แต่วันนี้เฌย์ เหมราชก็ได้ต๋ำมะนุนมาครับพี่น้องครับ ได้ต๋ำมะนุนมานะครับเนาะ ว่าเจ๊านี้ ครับผม ก่อนจะเป๋นแก๋งต๋ำมะนุนนี่ เป๋นแก๋งแกะก่อนพี่น้อง เพราะหยัง ก่อนเฮากิ๋นเฮาต้องแกะอะ นี่ครับ <laughs> หยอกล้อไปได้เนอะครับเนอะ ครับผม ครับ เดี๋ยวมาเต เอามาแกะแก๋งมะนุนกั๋นนะครับเนาะ ครับ ครับ ต๋ำมะนุนพี่น้อง ใส่ถ้วยก่อนเนาะ ครับ วันนี้มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเนอะ ครับ ครับ จะไปลืมครับผม ครับ น้ำพริกตาแดงยี่ห้อลุงหนานครับ อร่อยลำเสมอครับผม ครับ อันนี้ข้าวนึ่งพี่น้องเหย ครับ มาเนอะ กิ๋นข้าวพี่น้อง ครับ ต๋ำมะนุนเหมาะขนาดเนอะนี่นะ เด็ด ขอบคุณ FC นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ยูทูบเบอร์นะครับผม ตี้ติดตามกั๋นตลอดมานะครับ ขอขอบคุณตวยนะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้อง โอ้ ต๋ำมะนุนเหมาะขนาดเลย ครับ ก็จะมีพริกขั่วด้วยนะครับ นะครับ พริกขั่วพี่น้อง หอมๆ นะ กิ๋นเข้าไปแล้วหอม เผ็ดตวยหอมตวยครับ กิ๋นลาบก็ลำไปอย่าง กิ๋นน้ำพริกก็ลำไปอย่าง กิ๋นต๋ำมะนุนก็ลำแหมอย่างครับผม ครับ แป๊บๆ พี่น้อง แป๊บๆ แป๊บๆ วันนี้ต๋ำมะนุนอย่างเดียวเนอะ บ่เอาอย่างอื่นมาสูนนะครับวันนี้ ครับผม ดู วันนี้เนาะ คำโตๆ บัดโตฮะ ลำแต๊ๆ เหมาะขนาด เด้อพี่น้องเนอะ ครับ เผ็ดตวยนะครับผม กิ๋นพริก อื้อหือ พริกคั่วครับ เผ็ดแล้วหยุดบ่ได้ครับผม เหมาะพี่น้อง เหมาะ อื้อหือ ลำขนาด ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ